ฝันเห็นคนบอกหวย เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่ได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อเสนอดีๆในเรื่องการงานเข้ามามีโอกาสได้ทำงานใหม่นะครับ หากท่านกำลังหางานอยู่นะครับ ก็จะได้งานที่ถูกใจอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ บริษัทต่างประเทศนะครับ ธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับ มีโอกาสที่จะได้งานมากขึ้นนะครับ แล้วคนที่ทำงานส่วนตัวก็จะมีไอเดียที่จะขยับขยายกิจการหรือลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ จะมีหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับ อาจนอกนั้นนะครับอาจจะหมายถึงท่านอาจจะมีความลังเลใจในเรื่องเกี่ยวกับอนาคต มีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านต้องตัดสินใจนะครับ หากคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสนะครับ ได้ติดต่อกับชาวต่างประเทศนะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะ เลื่อนขึ้นนะครับ เป็นระดับผู้บริหาร อาจจะเป็นรองผู้จัดการนะครับ หรือว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ ก็จะมีการขยับขยายปรับเปลี่ยนงานนะครับ การเงินก็จะมีเริ่มมีความคิดครับที่จะวางแผนทางการเงินในอนาคตโดยรวมก็ยังพอมีเงินใช้จ่าย อยู่นะครับ ความรักนะครับช่วงนี้อาจจะพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะครับว่าเป็นคนที่ลักษณะค่อนข้างพูดตรง ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านก็จะมีการปรับปรุงสิ่งต่างๆนะครับ หรือว่าปรับความเข้าใจนะครับ ปรับตัวเข้ากับคนรอบข้าง แล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตใหม่ๆกับ คนในสังคมนะครับ ก็อย่ามั่นใจตัวเองจนเกินไป หรือว่าอย่าติดอยู่ในกรอบเก่าๆที่กรอบที่เรามีอยู่ณสถานที่หนึ่งเราเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งนะครับ แนวคิดต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นขอให้เรานะครับรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ต่างๆที่เราไปนะครับ ซึ่งตัวท่านเองก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วที่จะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว สามารถจำอะไรได้เป็นอย่างดีทำให้บางครั้งเนี่ยท่านเรียนรู้ได้เร็วทำให้ถูกอิจฉาจากเพื่อนร่วมงานใหม่ๆได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งต่างๆนะครับในการพัฒนาศักยภาพกายภาพของตัวท่านนะครับ ก็จะมีอยู่แล้วก็สามารถที่จะทำได้ดีด้วยนะครับ จนเป็นที่โดดเด่นแล้วก็บางครั้งก็เป็นที่อิจฉานะครับกับคนจากคนรอบข้างดังนั้นก็อย่าใส่ใจคนอื่นมากจนเกินไปนะครับ ในด้านการเงินนะครับช่วงนี้ก็จะมีโชคการเงินครับจากคนรอบๆตัวท่านนะครับหรือว่าได้ของฝากที่ถูกใจจากเพื่อนจากฝูงนะครับหรือว่าบางคนอาจจะโชคดีนะครับลองให้บุตรบริวารนะครับลองเสี่ยงโชคให้นะครับก็อาจจะมีโอกาสได้โชคก็ได้นะครับ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสถานการณ์ยังตึงเครียดนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ท่านต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ในบ้านไว้ด้วยนะครับในเรื่องงานก็ระมัดระวังเรื่องข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับโดยเราทำอะไรไม่รอบคอบนะครับมีความประมาทนะครับตรงนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาในเรื่องความรักนะครับในช่วงนี้อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นักนะครับ ท่านอาจจะลองนะ ชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าจะเอายังไงต่อนะครับจะตัดใจหรือจะไปต่อนะครับคนที่มีคู่แล้วอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับในช่วงนี้ก็เป็นปกติของลิ้นกับฟันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ท่านเองอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับกับเรื่องคู่มากเป็นพิเศษนะครับต้องพยายามนะครับอย่าใส่ใจอะไรมากนักนะครับในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักนะครับไม่งั้นเราก็จะยุ่งวุ่นวายกับเขามากไป ใบที่4นะครับในระยะนี้นะครับท่านจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่ารู้สึกอ้างว้างนะครับในหัวใจของท่านนะครับเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกยากลำบากนะครับสิ่งที่สำคัญก็อย่าเพิ่งถอดใจอย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับสิ่งที่ท่านต้องการตอนนี้ก็คือต้องการกำลังใจหรืออยากให้ใครคอยมาเอาอกเอาใจนะครับคอยเคียงข้างเพื่อรับฟังปัญหาท่านอาจจะรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับหรือว่าไม่มีที่พึ่งพิงทางจิตใจนะครับรวมไปถึงอาจจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นๆนะครับระวังในเรื่องของความเครียดแล้วก็การปล่อยปละละเลยในการดูแลสุขภาพของท่านอาจให้ท่านเจ็บป่วย ทำให้ท่านไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อได้ควรหาเวลาพักผ่อนเพื่อตัวเองบ้างนะครับแล้วก็บางอย่างก็อย่าดันทุลังจนเกินไปนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็พัก เหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข4หมายเลข11หมายเลข13หมายเลข5ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข11หมายเลข13